โครงการของเราขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้นอกระบบ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยก็คุยกันว่าเราจะหาทางออกให้กับชาวบ้านได้ยังไงในชุมชน เราก็ใช้หนี้แทนเขาไปโดยใช้เงินของกองทุนหมู่บ้าน โดยความยินยอมของคณะกรรมการหมู่บ้านนะจะทำบัญชีครัวเรือนแล้วก็สร้างอาชีพให้เขา เขาสนใจอาชีพด้านไหน เราก็ฝึกอาชีพให้เขา ชุมชนบ้านยางพัฒนา สะท้อนปัญหาแต่ละซอยแต่ละหมู่บ้านให้มาถกกันในที่ประชุม อยากให้ชาวบ้านเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเชื่อมโยงกันชุมชนของเราทุกคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ดีกินดีมีความสุข
บ้านท่าชัยของเรานะครับ จุดแข็งของเรานะครับ มีกมที่เข้มแข็ง มีชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งนะครับ และเรามีกลุ่มอาชีพที่หลากหลาย กลุ่มที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนมากที่สุดนะครับ ก็คือการเลี้ยงพันธุ์กุ้งมังกรนะครับ เราก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ในการปราบปรามป้องกันเรื่องปัญหายาเสพติดนะครับ เราก็ได้จัดทำโครงการแรงศรัทธาพลังชุมชนบ้านท่าชัย เป็นโครงการบำบัดยาเสพติดนะครับ เราเอาความสมัครใจของผู้บำบัดนะครับ ก่อนที่จะจบนะครับ เรามีโครงการนะครับศูนย์เรียนรู้นะครับ ให้กับผู้บำบัดทุกคนต้องมีอาชีพการงานที่ทำโครงการนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ ชาวบ้านยอมรับผู้เสพลดละเลิกได้ครับผม ไม่ใช่มีคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างเดียว เรามีอสมนะคนหนึ่งจะคุมประมาณ สามสิบหลังคาเรือนทำให้เราครอบคลุมรู้ปัญหาทุกบ้านแก้ไขปัญหาร่วมกันครับ เราจะคำนึงถึงทุกช่วงวัยนะครับ ทุกอย่างนะครับบ้านวัดโรงเรียนทุกศาสนานะครับ เราจะประสานความร่วมมือร่วมกันนะครับ ให้มีการพัฒนาที่ต่อยอดอย่างมั่นคง ยั่งยืนสืบไปนะครับ
สิ่งที่ดีของชุมชนเราคือคน คนในชุมชนอัธยาศัยดี รู้จักดูแลในสิ่งแวดล้อมที่เราได้รับนโยบายจากกระทรวงมหาดไทยก็คือเรื่องของขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ ต้องรู้จักการแยกขยะ เราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้ ชุมชนของเราเนี่ยมีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด หลัง แบ่งเป็นคุ้ม คณะกรรมการคุ้มเขาจะดูแลของเขาและจัดการของเขาได้ ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ก็เลยเอาผู้สูงอายุมาเรียนรับรู้จากเด็กวัยรุ่นให้ระวังยังไงให้รอดพ้นจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทีนี้เราเลยจัดกิจกรรมของศูนย์สามวัย โดยเราเอาคนสามวัยมานั่งคุยกัน แล้วก็มานั่งประกอบกิจกรรมด้วยกัน เรามีพื้นที่สาธารณะ เราก็เลยสนับสนุนในเรื่องของปลูกผัก และก็การเลี้ยงสัตว์ ปัจจุบันเขาสามารถที่จะขยายบัวได้หลาย อันนี้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมาก แล้วเราก็มีกลุ่มหม่อนไหมช่วยคนในชุมชน ดูแลคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน บำบัดทุกข์บำรุงสุขเกื้อกูลต่อกัน
ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งในการทำงานเป็นทีมเพื่อนำไปสู่หมู่บ้านอยู่เย็นตามแนวทางแผ่น ดินธรรมแผ่นดินทองเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนของหมู่บ้านตามนโยบายบำบัดทุกข์บำรุงสุขของกระทรวงมหาดไทยและสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่หมู่บ้านทุกแห่งตลอดไป ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านต้องมีกม.
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับ หมู่บ้านที่ได้รับรางวัลนะคะถ้วยพระราชทานในปีนี้ดูแล้วชื่นใจจริงๆสี่ภาคเลยบ้านป่าเศร้าบ้านยางพัฒนาบ้านท่าฉัตรชัยและบ้านกระดาษแต่ละที่ก็มีจุดแข็งที่แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็น้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นกรอบในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาหมู่บ้านของตนให้เข้มแข็งในมิติต่างๆนะคะให้เป็นหมู่บ้านอยู่เย็นตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองที่สำคัญจะได้เป็นแบบอย่างให้กับหมู่บ้านอื่นๆทั่วประเทศด้วยค่ะ
ครับผม ครับ
นั่นเป็นเพียงรางวัลชนะเลิศนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าค่าตานะครับ คณะกรรมการหมู่บ้านสำหรับรางวัลรองชนะเลิศและรางวัลอื่นๆด้วยนะครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับ ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการครับ ในลำดับนี้เรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมการปกครองท่านสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานแด่ท่านประธานในพิธีกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านเกรียงขันตินันท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เคารพ กับผมนายสมชัยเลิศประสิทธิพัฒน์ รองอธิบดีกรมการปกครองในนามของผู้เข้าร่วมงานทุกคนขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันคณะกรรมการหมู่บ้านในส่วนกลางประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ นับตั้งแต่มีการแก้ไขพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สิบเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบแปด ตรี เกี่ยวกับโครงสร้างและหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้านให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป และครอบคลุมการทำงานในทุกมิติของหมู่บ้าน เสมือนเป็นคณะรัฐมนตรีประจำหมู่บ้าน ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้วันที่ เก้า มีนาคมของทุกปี เป็นวันคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่คณะกรรมการหมู่บ้าน ในการทำงานเพื่อสร้างความเข้มแข็งของ หมู่บ้านตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เพื่อพัฒนาคนสังคมและเศรษฐกิจอย่างสมดุล รวมทั้งเพื่อให้ทุกภาคส่วน เล็งเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของการมีคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการทำหน้าที่ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระงานของทางราชการภายในหมู่บ้าน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมการปกครองได้จัดงานวันคณะกรรมการหมู่บ้านขึ้น ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค พร้อมกันทั่วประเทศ โดยในส่วนกลางกำหนดพิธีมอบถ้วย รางวัลเกียรติยศพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้แก่หมู่บ้าน และโล่รางวัลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ได้รับรางวัลตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านแผ่นเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หรือหมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กรุณาอัญเชิญถ้วยรางวัลเกียรติยศพระราชทาน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วางบนพานหน้าพระฉายาลักษณ์ และมอบโล่รางวัลให้แก่หมู่บ้าน ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับเขต พร้อมทั้งมอบโล่รางวัลให้แก่นายอำเภอที่หมู่บ้านได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับเขต อ่านสารของท่านนายกรัฐมนตรี กล่าวแสดงความยินดีกับหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลและกล่าวเปิดงาน วันคณะกรรมการหมู่บ้านในส่วนกลางประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ขอขอบพระคุณค่ะท่านรองอธิบดีกรมการปกครองนะคะในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเกรียงกันตินันท์ให้เกียรติด้านบนเวทีเพื่ออัญเชิญถ้วยพระราชทานพร้อมมอบโล่รางวัลแด่ตัวแทนหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลในปีนี้ค่ะ
และเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนและถวายความเคารพด้วยครับ
และในลำดับนี้นะคะ จะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารการปกครองท้องที่กรมการปกครองค่ะ ท่านสิทธิชัยเทพภูษาจะได้อ่านรายชื่อหมู่บ้านที่ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรายชื่อนายอำเภอผู้มีผลการดำเนินงานดีเด่น ที่ทำให้หมู่บ้านได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับเขตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเรียนเชิญค่ะ
รางวัลชนะเลิศในระดับภาคจำนวนสี่รางวัลได้แก่ภาคกลาง บ้านยางพัฒนาหมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งกระพังโหมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ภาคใต้บ้านท่าฉัตรชัยหมู่ที่ห้าตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ภาคเหนือบ้านป่าเศร้าหมู่ที่เก้าตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านกระดาษหมู่ที่สิบตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับภาคจำนวนสี่รางวัลได้แก่ ภาคกลาง บ้านกลางหมู่ที่เก้าตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ภาคใต้บ้านร่อนหมู่ที่สองตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ภาคเหนือบ้านหนองหมดหมู่ที่แปดตำบลดอยงามอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเทากลางหมู่ที่สี่ตำบลนางิ้วอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในระดับภาคจำนวนสี่รางวัลได้แก่ ภาคกลางบ้านเขาขวางหมู่ที่แปดตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ภาคเหนือบ้านฉงกลางหมู่ที่เจ็ดตำบลโคกสลุกอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านดอนกลอยหมู่ที่สองตำบลสว่างอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร รางวัลชมเชยระดับภาคจำนวนหกรางวัลได้แก่ บ้านเขานางต่วมหมู่ที่หนึ่งตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ บ้านหนองปลาไหลหมู่ที่สองตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง สงคราม บ้านไพบูลย์หมู่ที่หกตำบลไพบูลย์อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี บ้านโนนสวาทหมู่ที่หกตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ รายชื่อนายอำเภอผู้มีผลงาน ดำเนินงานดีเด่นที่ทำให้หมู่บ้านได้รับรางวัลระดับเขตประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้แก่ เขตที่หนึ่ง นายรัฐพลธุระพันธ์ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีตำแหน่งปัจจุบันนายอำเภอเมืองลพบุรี เขตที่สอง นายนรวีขันธหิรัน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เขตที่สาม นายธรัตน์เหลืองสะอาดอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีตำแหน่งปัจจุบันปลัดจังหวัดกาญจนบุรี เขตที่สี่ นายวุฒิชัยยามโคกสูง อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม เขตที่ห้านายพรเทพเพชรน้อย อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ค่ายจังหวัดระยอง
ครับสวัสดีอันนี้เป็นรายงานสดจาก วันคณะกรรมการหมู่บ้านกทม กมนะครับ ตอนนี้ กำลังมอบโทมอบโล่มอบเกียรติยศให้กับ
เขตที่เก้านายจักรพงษ์พันโชติอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว
หมู่บ้านแต่ละจังหวัดนะครับผม รายงานสดจากช่องอาจารย์หนุ่ม ห้าจี
ตำแหน่งปัจจุบันนายอำเภอขลุง
ครับผม
จังหวัดจันทบุรี
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ